พาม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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
พัมพัมพรัมพัมพัมพาม
เป็นรายการที่จะคุยเรื่องสิ่งต่างๆนานาในประเทศเขมรให้พวกท่านได้รับฟังกันนะจ๊ะ
อะไรไอ้นี่มันใครวะเนี่ย
น่าจะเป็นนักรบบกตมั้งเพ่
อ๋อนักรบโบกตวยหัวคอนี่เอง สภาพนักรบเขมรโบราณกับคนบ้าตามท้องถนนมันไม่ต่างกันเลยนะ
คนแบบนี้ประเทศไทยมองว่าเป็นคนบ้านี่แต่ว่าในประเทศเขมรเขาคือนักรบเขมรผู้ยิ่งใหญ่เลยนี่
เฮ้อนักรบเขมรผู้ยิ่งใหญ่เคยรบชนะใครมาบ้างวะแม่บอ ว่าแต่ไอ้จ๊าดวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
ในวันนี้มีข่าวด่วนเป็นข่าวที่ส่งผลความมั่นคงในประเทศไทยตามชายแดนประเทศไทยกัมพูชานั่นก็คือ ทหารประเทศเขมรเหิมเกริมอย่างหนักเดินข้ามชายแดนเข้ามาในเขตประเทศไทยเพื่อที่จะเข้ามาร้องเพลงชาติเขมรแต่ทหารไทยนั้นเข้ามาห้ามบอกว่าคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ทำให้ผู้บัญชาการทหารเขมรโกรธอย่างหนักเพราะเสียหน้าพร้อมประกาศก้าวสั่งลูกน้องที่เป็นทหารเขมรถ้าทหารไทยคนไทยมาพื้นที่แห่งนี้ทั้งที่พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเขตของประเทศไทยนะถ้าพบทหารไทยเข้ามาในพื้นที่ถ้าจะยิงกันก็ต้องยิง
วายกลัวจุงน่ากลัวจังเลยทหารเขมรจะยิงไทยแล้ววาย
พี่เหมียวกลัวขนาดนั้นเลยหรือนี่
เฮ้ยกูก็ทำท่ากลัวไปงั้นแหละ ทหารเขมรเข้ารู้จักคำประเทศไทยหรือเปล่าวะ
คำว่าอะไรพี่
เปิดก่อนได้โปรด ไอ้จ๊าดเนื้อข่าวเขาว่าไงบ้างวะ
สำหรับเนื้อข่าวในคลิปนี้นั้นยังไม่ชัดสักเท่าไหร่อะนะเหตุการณ์ในคลิปยังไม่ยืนยันว่าในเรื่องอะไรกันแน่แต่เรื่องการขู่ยิงทหารไทยนั้นมันจริงแท้แน่นอนส่วนภาพบรรยากาศในคลิปเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศทหารเขมรเจอกับทหารไทยนะครับ แล้วผู้ชายใส่หมวกใส่เสื้อสีขาวแขนยาวนั้น พวกเขาบอกว่า เป็นผู้บัญชาการทหารเขมรตามชายแดนก็ไม่รู้ว่าใครนะ แต่ก็เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตของกองทัพเขมรเลยทีเดียว ในคลิปก็เป็นการเจรจาของผู้บัญชาการทหารเขมรกับทหารไทย
อ้าวมึงบอกมึงจะเปิดทหารไทยไม่ใช่เหรอแล้วมึงรีบเดินไปไหนวะนะ
ต่อมาเขาก็ได้สั่งทหารเขมรให้ตรึงชายแดนตรงนี้เอาไว้อย่าให้ทหารไทยเข้าทั้งที่มันก็เป็นพื้นที่ทหารไทยนะ
คุณลองได้นี่ก็ลองได้ ก็ทำตามเหมือนกันทุกคนนะ สั่งห้ามนะ คนไทยมาไม่ได้ ทำตามผมก็สั่งให้ลูกน้องผมเหมือนกันนะ
แม่เฮียก็ทำทรงตึงเกิน เดี๋ยวทหารเขมรก็ได้ร้องไห้หาบิดาออกทีวีอีกหรอก
โดยในคลิปที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั้น พวกทหารเขมรได้มาอ้างสิทธิ์ณแห่งนี้ ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์แล้วที่ตรงนี้ก็เป็นเขตพื้นที่ฝั่งไทย ที่อยู่ติดชายแดนเขมรนะครับ แล้วอยู่ๆทหารเขมรพี่แกก็เดินเข้ามาเฉย ถ้าเป็นการเดินเข้ามาเยี่ยมเยียน หรือว่าร่วมกันตรวจชายแดนก็ไม่เป็นอะไร แต่ตามข่าวยังไม่เป็นทางการก็บอกเอาไว้ว่า ทหารเขมรพี่แกจะมาร้องเพลงชาติเขมรในพื้นที่ตรงนี้เฉยเลย แล้วการกระทำที่ทหารเขมรอยากทำแบบนี้ ทหารไทยนั้นจะยอมได้อย่างไร ทหารไทยจึงได้ทำการออกมาสังเกตการณ์แล้วก็ออกมาพูดคุยตามปกติ ก็บอกประมาณว่าพื้นที่แห่งนี้จะร้องเพลงชาติไม่ได้นะป๋า เพราะมันเป็นพื้นที่ชายแดนของสองประเทศ โดยเขาก็อ้างว่าพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นของประเทศเขมรเหมือนกัน
เฮ้ย พวกคนเขมรมันเข้าใจอะไรยากจริงๆ ไปคุยควายยังรู้เรื่องมากกว่า เฮ้ย
พอพูดคุยได้ไม่นาน ก็ทำให้ผู้บัญชาการทหารเขมรนั้นไม่พอใจ เขาจึงสั่งลูกน้องทหารเขมรไปว่า อย่าให้ทหารไทยคนไทยเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้โดยเด็ดขาด ถ้าจะยิงก็ต้องจำใจยิงนะ
ว้ายกลัวจนขนตูดลุกไปหมดแล้ว
กลัวทหารเขมรเด้อเพ่
เปล่าปวดเอะไอ้ซ่อง มึงดูนั่นเดคนสร้างยิงแต่แท้เดินหนีไปโน่นแล้วบ้าบอ เออไอ้ซ่อง มึงว่ามันจะเปิดจริงเปล่าวะทหารเขมร
มันไม่กล้าหรอกเพ่ มันก็ยึกยักยึกยักทำทรงไปงั้นแหละเพ่ พอให้ได้ไปคุยไปเล่าวีรกรรมในวงเล่านี่ ในยุคนี้ก็รู้อยู่เพ่ ประเทศไหนเปิดก่อนนี่ได้ปูดแน่นอนเลยนี่ ถ้ามันไม่มีกฎหมายเปิดก่อนได้ปูดระหว่างประเทศเข้ามา ประเทศเวียดนามเล่นประเทศเขมรไปตั้งนานแล้วนี่ พวกทหารเขมรไม่ได้มาแอคอาร์ตสมาร์ทโก้แถวนี้หรอกเพ่
เออ แล้วทหารเขมรเขาจะมายิ่งใหญ่คับฟ้าอะไรแถวแผ่นดินไทยวะ
เท่าที่สองคิดนี่ อย่างแรกเลย เขาคิดว่าทหารไทยไม่กล้าหรอกเพ่
แล้วทำไมเขาคิดว่าทหารไทยเราไม่กล้าทำอะไรเขาวะ
พูดได้เหรอเพ่
เออ ไม่ต้องพูดก็ได้งั้นนะ
แล้วอย่างที่สองนี่มันคือการยั่วยุเพ่ ถ้าทหารไทยตะบะแตกไปทำอะไรทหารเขมรนิดหน่อยนี่ เดี๋ยวพวกทหารเขมรมันก็เอาไปฟ้องศาลโลกต่อเพ่ แล้วไปไปมามาปราสาทตาเมือนธมอาจจะเป็นของเขมรได้เพ่
เออ มันจะเป็นไปได้ไงวะ
พูดได้เหรอเพ่
เออ ไม่ต้องพูดก็ได้
แล้วความเป็นไปได้อย่างที่สามนี่
คืออะไรวะ
เขาน่าจะเมาค้างเพ่
ฮะเมาเนี่ยนะ
ใช่แล้วนี่ พี่เหมียวลองคิดสภาพดูสิเพ่คนบ้าที่ไหนนี่จะมาร้องเพลงชาติตอนกลางวันในเขตชายแดนไทยเขมรเพ่ ถ้าอ้างอิงจากข่าวที่ไอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้นี่ แถมจะขู่ยิงทหารไทยในพื้นที่ของไทยอีก คนดีๆไม่มีทำอะไรแบบนี้หรอกเพ่นอกจากคนบ้าคนสติไม่ดี หรือว่าคนเมาค้างนี่ คนดีๆเขาไม่ทำอะไรกันแบบนี้หรอกเพ่เสียสัมพันธ์ชายแดนกันหมดนี่
เออ กูก็ว่าอย่างนั้น ประเทศเขาแต่ละคนก็เต็มเต็มบ้าทั้งนั้นด้วย บ้าบอ ทหารเขมรตึงสักขนาดนี้ แสดงว่าเขาเตรียมตัวมาดีแน่นอน
น่าจะใช่นี่ ถ้าอย่างนั้นคงปากไม่เก่งขนาดนี้หรอกเพ่
เอ้ยจัดช่วงนี้ทหารเขมรเป็นไงบ้างวะ คงจะซ้อมกันอย่างหนักเลยสิท่า
ตอนนี้ทหารเขมรนั้นก็ทำการ ซ้อมเดินแถวให้พร้อมเพรียงกันอยู่ครับบอส
โอ้โห น่ากลัวสุดๆไปเลย เออ มันซ้อมเดินแถวมาเหยียบทหารไทยตามชายแดนหรือเปล่าวะ
ถ้าทหารเขมรมารบตามชายแดนทรงบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้นี่ ทหารไทยยิ้มเลยนี่ และส่วนทหารชั้นนายร้อยนั้นก็ ไปนั่งแสดงรำไหว้ครู กับท่าไหว้ครูบ้าบอคอแตก มั่วซั่วตัวเหลงประหลาดประหลาดเหมือนเดิม กับการแสดงจันทร์ถึงศุกร์กับวิชาเขมรยุทธเขมรโบราณ ใครสนใจที่จะไปดูการแสดงก็ไปดูได้อะนะ ในประเทศเขมรแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนอะนะ
เอ๋ยจอร์ดถ้าไอ้พวกเนี้ยมารบตามชายแดน มันจะเอาอาวุธหอกของพวกมัน ไล่แทงตูดทหารไทยหรือเปล่าวะ
ทหารเขมรคงไม่บ้าบออะไรขนาดนั้นหรอกนี่
อ้าว ไม่แน่หรอก อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีเขมรบ้า แม่ พอไทยมีสยามยุทธเขมรก็อยากจะมีเขมรยุทธบ้าง เป็นการรวมวิชาการต่อสู้ของประเทศเขมร กูระสงสัยจริงๆ เราทหารเขมรเก่งสักขนาดนี้ทำไมโดนประเทศอื่นยึดบ่อยๆวะ
ถ้าประเทศเขมรเก่งจริงนี่ เขาทำของใส่ประเทศอื่นๆที่มายึดเขมรก็จบแล้วเพ่
เออใช่เขมรเขาเก่งเรื่องการทำของไม่ใช่เหรอทีอย่างเงี้ยไม่ทำของใส่บ้าบอ อุกะอุกะอุกะคำเมไอ้ยายยายยายชงเชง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 